มาค่ะ
วอรัสนะครับ
วอลรัส
เดินเข้ามาแล้วนะครับด้านหน้ามีจุดที่น่าสนใจนะครับ มีวอรัสด้านขวา ส่วนปลาน้ำจืดตัวใหญ่ด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะได้เข้า Egg World พร้อมกันนะครับ หลังจากเราชม Egg World เสร็จแล้วเราจะเดินกลับไปที่โลมานะครับ เข้าเลยไหมครับ ดูใกล้ๆก่อนได้เลยนะหรือว่าด้านหน้านะครับช้างหรือจะซื้ออาหารเลี้ยงช้างก็ได้นะครับ สัมผัสได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเชิญทางนี้เลยครับ เราจะเข้าสู่พ่อพันธุ์ไข่ Egg World นะครับ ด้านซ้ายข้างหน้าครับ
ต่อไปแล้ว
เลี้ยวเลยนะครับเดี๋ยวเข้าข้างในเลย
Egg World ครับ
สามคนนี่ให้น้องมัน
นี่เขาโชว์อะไร
โชว์ไข่ไง Egg World คงไม่โชว์
ไข่ของอะไร
นก
อ๋อ
นกเอยต่าง
ไอ้ เดี๋ยวมันตี เดี๋ยวมันเหยียบ
ๆตกใจ มือกล้องติดมือขนาดนี้ฉีดยาแล้วน้องผ่านการฆ่าเชื้อแล้วทุกคนสามคนนี้